นี่
มันมาโหลดมันแรง
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันอีก
สวัสดี
วันที่สองพี่น้องเอ๋ยของการ
สบายดีพี่น้อ
ทำกิจกรรมของเรา
ง
อีแม่สอนนำหน้าพาทาง ต่อมากับลูกสาวโกกค่ะ
ค่ะ
เจมานั่นเองค่ะ อืม แอนดากสิคะ อืม ต่อมาเจมีด ต่อมาพอมี
ใส่ยานางคอย
น้องต้า น้องเอื้อยค่ะ แม่น้องเทน น้องอาม
โดยสบายดีพี่น้อง
เบิ่งมันคือสิเป็นคุมอยู่คือข่าวบ่ได้
เข้าไปได้ไปเลยรถ
เป็นยังไง
มันเข้าได้อยู่บ่ได้
มันเป็นคุ้มมันมันได้บ่
ได้อยู่ของเขาอยู่ได้
โอ้ยบ่บ่เข้าดอก
กะยาแหละยังสิไปอยู่ไปมอบ
ปะ
สิไปอยู่บ่
แป๊บเดียวโดย
โดย
มาดังนี่ก่อน
ไปก็ได้
เที่ยงเที่ยงรับงานนะ
หึ
เที่ยงงานดีนะ
โอ้ยบ่ได้ย่างนะ อื้อ ระวังเด้อผอ.
ตอนหลดจ้ะ
ผอ.ระวังเด้อ ข้อยเป็นห่วงเจ้า เอ้า
พอพอเอา
<laughs> พี่น้องมื้อนี้ก็เราสิเอาเสื้อมามอบให้
โดย
ทางโรงเรียน
ก็เลยมาพ่อพอเอา
อันนี้เป็นโรงเรียนบ้านอันนี้พี่น้อง
บ้านขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้น
บ้าน บ้าน บ้านชนเผ่า
บอบอน้ำขึ้น
น้ำคึน บ้านน้ำคึน เมืองวิละบุรี แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้โห มีน้ำขุนในอีกวะนะ
<coughs> โอ้ย จะแม่นเลิศเด้
ก็ธรรมดาเนาะ นี่นะเอาผู้ชายบ้างเนี่ยเป็นจุ่ม
หน้าบ้านเรือนเขาเจ้าพี่น้อง การที่มอบของเราก็ เราบ่ได้พิถีพิถันดอกพี่น้องเอ้ย เนาะ นักเรียนบ่หลายว่าซั้นอันนี้นะ แต่โรงเรียนใหญ่เติบเนาะ
ผมยังนี่นะตัวมีเด็กน้อยผู้ชายตัวนึง
อืม หวัง เจ๊มาดน่ะหวังแต่นักเรียนผู้ชาย
<laughs> ต่อเสือที
<laughs>
เปลี่ยนสุดเดี๋ยวนี้
และเราก็เลือกเป็นโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
เออลืมเนาะยกมือที่ถ่ายก็ลืมลงไป
โรงเรียนที่ด้อยโอกาสน่ะนะแบบ เด็กน้อยหั้นนะ เด็กน้อยด้อยโอกาส
นี่แน่ ผู้ใหญ่ผู้โต
มานั่งมาเฮียงแม่
โอ้ย แม่กับลูก อืม อ้าว บังลูก เออ ปะ <laughs> ปะ
ลูกสิบ้างแม่ได้เก่ากองด้วย
เออ แต่ว่าโรงเรียนเดินนี่ เออ เดินโรงเรียนก็กว้างเนาะ
แม่เฮือนบ้านเฮือนไปจ้ะ
มื้อนี้เราก็ได้มาม่าพี่น้องเอ้ย ขนม นม แล้วก็หมากบาน
ระวังพ่อขี่ยังก็ขี่เห็นเด้อ เมื่อวานน่ะขี่เห็นกับหม้อเลยได้
หน้าบ้านเรือนเขาเจ้าก็ได้
นะว่าบ่
มื้อนี้แดดเด้อท่านผู้ชม
ที่เห็นแล้วก็บ่ได้น้อยได้บอกหมู่นะอีก
เออแต่ละหม้อจอด
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกคนที่สนับสนุน มาในเทื่อนี้เนาะครับเนาะ ขอให้ได้บุญกุศลกันหลายๆครับผม โอ้ย เราย่างขึ้นภูเดะนี่นะ มันเป็นโนน
อันพ่อเอานอน คนใดเป็นดาวเด่นโรงเรียน
ดาว ถามหาดาวอีกนะ
ไปยังก็ อ๋อเฮียนเก่ง
อ้าว น่ะ
ข้าวยังก็ลูก
สบายดีลูกสบายดี เออ <laughs> น่ารักเดะ ไผอยากกินขนมสิมื้อคืน
โยกโยก
ยกมือขึ้น
โยกลูกโยก แต่เอาเมื่อผู้ใดบ่โยก
<laughs> ผู้ใดบ่ยกเอา <laughs> จะแม่นเนาะ
เอาถ่ายรูปไหม
เชิญอาจารย์เข้ามานั่ง
สบายดีป้าลุงอีกครั้งเนาะ
ใส่นะลูกเด้อ
บ่ตาเป็นตะกร้องให้ลุงบอย
ใส่เด้อ
กำลังเอาสุดกีฬาให้แก่ น้องๆนักเรียน คู่กันบ่เนาะ
เอาผู้ชายสามนะ
ผู้ชาย
เอา
เอาผู้ชาย
เอามาลงมา
อ่า เอาผู้ชาย
ไป
อ่า ถ้าบ่พอกันก็บ่ว่ากันได้ ได้
ข้าวใส่เด้อสิได้กินขนมเด้อ
ได้ ให้ใส่สุดกีฬาซะก่อน <laughs> ดีใจ
จะนอนกันยังไง
ได้ได้ หลังจากที่ให้เด็กๆใส่ชุดกีฬาแล้วเนาะเราก็สิได้พากันแจกขนมให้แก่น้องๆนักเรียน แต่ว่า ในนี้มีรวมมีอยู่ปหนึ่งฮอดปห้านักเรียนก็บ่หลายคนปานใดเนาะ <coughs> นักเรียนก็บ่หลายคนปานใดบ่าวต้าก็ขออนุญาตเป็น ตากล้องให้ลุงเนาะขออนุญาตเป็นตากล้องให้ลุง
เดี๋ยวกับมีมาเมื่อหมอมาไปเห็นอะไร ได้
บ่มีแจกขนมให้แก่น้องๆโอเคนั่งแบบนี้แหละโอ้เป็นระเบียบดี
ยกมือเอาเด้อเวลาเป็นไหนของยกมือเอาลูกว่าออกก็
ได้ขอบใจ
ขอบใจเด้อ
กัน
เวลาเป็นไหนคือแนวนี้นะลูกต้องยกมือเอาเด้อ
ได้
ลูกพากันยกมือเอาเพราะว่าเพิ่นเอาเสากล้องโซดอยู่ลูก
ได้
ที่ได้ไหนคือกล้อง
ได้ ใจเห็นนะ
ยกมือเอาลูกยกมือเอาเออ
ได้ ขอบใจกัน
ยกมือเอาเด้อ
อ่า <laughs> เห็นแล้วมีรอยยิ้มรอยยิ้มของแต่ละคนเนาะดีใจ เลย เลย นั่งเป็นระเบียบกว่าเมื่อวานเนี่ยนะเมื่อวานเนี่ยแบบอึกกระทึกกันอยู่
ยังยัง ยังสามสี่คน ยังยังสี่คน
น่า
เออนั่นแหละเวลาเอาของ
นี่ ดีใจดีใจหลายที่ได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆนักเรียน ที่เขตภูดอยเนาะ เอาเพิ่มอีกก็ได้ อ่า แกะกินเลยก็ได้
กินแล้วก็ถิ่มทั้งกับย่าทั้งเจ้าเด้อ
กินต้องกินเป็นระเบียบเด้อ ได้นี่ได้ได้หรือบ่ ยัง อ๋อได้ อ่ะคนละสองรถ
เชิญเด้อยายยายนำก็ได้
<laughs> จานเข้ามาพี่นะ
อาจารย์เข้ามาพี่เด้อ
เข้ามาในพี่
เชิญเชิญเชิญ
เชิญเชิญ
มายายให้
ได้ พอบ้านก็เข้ามาเลยก็ได้
เอาแบบง่ายๆอาจารย์อาจารย์ก็กินได้เด้อนมนะ
<laughs> เออฮะ
แม่นมาสิให้แต่เล็กน้อยได้
ได้ แน่ย้ายให้เราอาจารย์
ยกมือเอาลูกยกมือเอาเอาของให้พ่อใหญ่เออ
ได้ ได้
เจ้าพ่อใหญ่
ให้ได้ครบเด้อให้ได้ครบวัดทุกคนได้ได้ครบคือกันเบิดเลย มาม่าให้คนละสองเลย
มาคนสอง
ได้ อมยิ้ม ดีใจบ่หนูหนูน้อย หนูน้อย สาวดีใจบ่นางดีใจบ่ เจ้าบ่ได้
มาลุงสิถ่ายเองมานี่
ได้ได้
ไหนออกโทรศัพท์คุณได้
พอมีจัดเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย
งามมือละงาม
น่าหักคือเด้ยิ้มอยู่ เอาคือบอกกินแล้วลูกขนมน่ะ หึกินได้ไหมแกกิน แกกินลูก แกกินโลกขนมนั่นลูก อันนี้พ่อหาพี่น้องเอ้ยก็สิเป็นสาวแน่
บางคนได้มีแล้วบ่ลูก
บ้านบ้านยังก่อลืมแล้วบ้านยังนะ บ้านยังก่ออาจารย์ โดย
ได้มาลวก
เออบ้านน้ำขึ้น โดยโดยโดย
อาจารย์ก็กินได้เด้อ
กินแล้วเด้ออาจารย์
อาจารย์ก็กินได้เด้
สาม
เดี๋ยวเราใส่อะไร
เอาหน้าตาคือคือกัน
สามเลยแล้วใส่สาม
ไปเรื่อยกับน้องวะนี่ลูก อ้าวไปเรื่อยกับน้อง
สองสาม ให้บริส่งมัน เออพอจะกระต้าแล้วก็ตอกใส่ถุงขี้เยื่อเด้อ เออ
กล่าวคำขอบใจ ไอพรดูไอพรดู ไอพรดู พากันไอพรดู
ขอบใจเพิ่นเด้อ
พากันขอบใจพร้อมกันดู ดังๆลูกดัง
ดังๆลูกดัง
ๆเอาดังๆเอาใหม่เอาพร้อมกัน
ๆอันเป็นเด็กน้อยชนเผ่าพี่น้องเอ้ยก็สิ บางที เบิ่งนี่คือสิ บางทีฟังเราก็บ่เข้าใจเด้นี่นะเออ คือบ่แกะล่ะลูกเอ้า เราบ่เคยกินขนมบ่ฮะ
คือเคยเย็นแบบคือแบบบ้านนะนะเมื่อตอนน้องอย่างนี้
อ๋อ
เอาเข้าทงแต่นะก็จะเอาเข้าทง เราแกะกิน
<coughs>
เป็นพี่น้องกัน
อืมสิเก็บมาฮะ
อืม
วันไหนวะ
อันนี้เพิ่นก็สิเอาเข้าไปโรงเรียนบ้านในอีกเนาะพี่น้อง ก็สิบ่เป็นพิถีพิถันปานใดเนาะ
อันนี้ได้ให้อาจารย์บ่ อาจารย์เอาไว้
แม่น
อาจารย์เอาไว้
ไปสูบแล้วยังบ่ทันสูบ
เนี่ยก็มีเข็มหมดเลย ไม่ได้เอาเข็มมันออกเลย
ขอบคุณเบิดซุคนที่ติดตาม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกผู้ทุกคน ขอบใจทีมงานเราทุกคน ที่
มีเข็มมันนั่นเลย
เดี๋ยวเอาธงมาใส่ให้นี่
ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ส่งเงินมาสนับสนุนทีมงานนักเรียนเฮาก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองเด้อ
แล้วก็ให้อาจารย์เพิ่นกล่าวขอบใจ
อ่าให้อาจารย์เพิ่นกล่าวขอบใจ ขอบใจผู้สนับสนุนเนาะ
เจ้าอันนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะฝากฝากนำที่มาสนับสนุนเนาะ พวกข้าพเจ้าก็บ่มีหยังหลายเนาะตอบน้ำจิตน้ำใจเนาะ
น้อย
ที่จะให้เดินทางปลอดภัยมีหน้าที่การงานดีเนาะเจ้าสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
สาธุ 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 อ่าสำหรับละ
มาติดต่อสื่อสารคือเก่าเด้อ เข้าห้องน้ำได้อยู่ข้างในน่ะ เข้าห้องน้ำได้บ่
ปะ เราก็สิได้กลับแล้วพี่น้อง เอ้อ บ่แม่นก็ได้กลับ สิได้ไปต่อพี่น้องเอ้ย สิพาอีแม่สอนกับพ่อมีไป อั่น พระธาตุนางลาว
กราบขอพร
เพราะว่าคนอื่นที่มาน่ะเคยไปแล้วนะ เออ
พ่อบ้านเขาเจ้านะ
คักเนาะ แบบอยู่ในหุบเขาเลยนะ จากลากันเพียงส่ำนี้พี่น้อง ขอบพระคุณทุกท่าน
ที่ช่วยเหลือมาเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเด้อมีแต่ความสุขความเจริญให้มีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นเด้อเนาะ
ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้อง
ปรารถนาสิ่งใดขอให้
อย่าลืมฝากกดติดตาม
โดย
ปรารถนา
ตามต่อ
ติดตามช่องนำแน่เด้อ
โอ๊ย
ฝาก
ฝากช่องหน่อยเด้อพี่น้องพอมีพี่น้อง
โอ๊ยหมวกข้อย
เออลืม
เออ ช่องพอมีนำเด้อพี่น้อง
ช่องพอมีเด้ อเด้อแล้วก็ช่องบ่าวนำเด้อเอาห้องการเห็นบ่นี่หรือห้องการบ้าน
อุ้มอุ้ยอุ้มอุ้ยอยู่ กันบ้า
ของการบ้าน